อยากเจอออกัสป่ะ อยากแค่ไหนอะ มากจริงเหรอ อ่ะงั้นเรียกออกัสออกมาก่อนเลย ไม่ออกออกัสเดี๋ยวผมออกไม่ออกออกมา
ฮัลโหล ครับก็ วันนี้ออกัสนะครับ จะมาร้องเพลง แต่ก็มีเซอร์ไพรส์เอ่อมีแขกรับเชิญนะครับเป็น มาช่วยเล่นกีตาร์นะครับเพลงครับ เพลงออกมาแล้ว
โอเคครับ เอาเอาที่สบายใจเลย มางานคนอื่นไม่มั่นใจ เล่นอะไรไปออกไปโดนตีนได้ เอาแพ้แล้วเหรอ ไปเลิกเล่นกลับบ้าน เอาเอาที่พี่สบายใจ
ครับก็ จะ ลองแล้วนะครับ อยากจะฟังกันหรือยังครับ ครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
มึงไม่ถามกูเลย เชิญรับฟังได้เลย
พร้อมพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อม พร้อม ครับครับพร้อมนะครับ
เดี๋ยวไอ้เงินจะกระทืบไหมเนี่ย ใช้ได้ป่ะใช้ได้ป่ะ
พร้อมยัง
โอเค ขอบคุณนะ
จะเล่นไม่จบอย่าด่า ไม่จบดิ ก็
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ช่วยร้อง ก็ดีนะช่วยร้องกันด้วยนะครับ
สูดหายใจเข้าลึกๆเป็นลมแน่ มามา
วิดีโอพร้อมไหมครับ
เอาเลยครับ
เอาเลย
อ๋อคือคุณเล่นก่อน
ใช่ สดสด
เอายัง ไม่เข้าใจหรอกคนมันอยู่ มันเล่นไม่ออกอ่ะ
ไม่เป็นไร มีจริงหรือ รักแรกพบ